เมื่อรูระบายน้ำมันที่ลูกสูบอุดตันนั่นหมายความว่าลูกสูบแหวนมันสึกหรอแล้วต้องคว้านใหม่เลยใช่ไหมนะครับก็มี เอฟ ซี เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมานะในเรื่องของ อ่าคว้านไปแล้วยังไม่นานเกิดอาการควันไหลอันเนื่องมาจากไอ้รูพวกนี้มันอุดตันเขาก็เลยว่าถ้าผมเป็นช่างแล้วถอดเครื่องเขาออกมาแล้วไม่ทำการคว้านให้เขาร้านแบบนี้ไม่น่าเข้านะเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องนี้กันนะ สืบเนื่องจากเราเคยทำคลิปคลิปหนึ่งลงไปเกี่ยวกับเรื่องของรถเพิ่งทำเครื่องมานะหรือว่ารถอาจจะมีอาการควันไหลนะทีนี้เราก็ได้แนะนำวิธีการ ตรวจเช็คแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก็คือเราถอดอ่ากระบอกสูบออกมาเชื้อสูบออกมานะอ่าทีนี้เมื่อเราทำการถอดเชื้ออ่ากระบอกสูบหรือว่าเชื้อสูบออกมา แล้วเราก็ทำการตรวจเช็คอ่าว่ามันมีรอยเบรกแบบนี้ไหมถ้ามีรอยเบรกอันนี้ต้องคว้านแต่ถ้าเราถอดออกมาแล้วกระบอกสูบดีไม่ไม่เป็นบาในลักษณะแบบนี้ถ้ามันดีแบบนี้แล้วก็ได้ทำการตรวจเช็คแหวนอัดสองตัวบนนะว่าแหวนอัดมันปากชิดดีนะไม่ห่างจนเกินค่ามาตรฐานทีนี้เราก็ได้บอกไปว่าถ้าปลอกสูบดีอยู่นะก็ให้ทำการถอดลูกสูบแหวนออกมาทำการล้าง นะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาควันไหลทีนี้ก็มีประเด็นดราม่า หลายๆท่านบอกมาว่าถอดลูกสูบแหวนถอดออกมาปั๊บเนี่ยท่านถอดออกมาปั๊บเนี่ย แหวนมันไม่อยู่ที่เดิมคุณล้างแล้วประกอบเข้าไปรถมันจะควันไหลเอ๊ะตรงนี้นะ ตรงนี้ถามหน่อยจากประสบการณ์ที่พวกท่านทำงานมาสมมุติว่าเป็นรถหม้อน้ำอ่ะอย่างเคสนี้เป็นรถหม้อน้ำท่านประกอบเครื่องเข้าไปเสร็จปั๊บรถเกิดปัญหาน้ำดันท่านถอดออกมา ท่านถอดออกมานี่แหวนมันเคยอยู่ที่เดิมไหมเอาคว้านมาใหม่ๆฟิตๆเนี่ย แหวนมันอยู่ที่เดิมไหม นะครับอ่าทีนี้แหวนเนี่ยการจัดปากแหวนเขาก็ระบุไว้อยู่นะว่าการจัดปากแหวนเพื่อเป็นการลด โอกาสที่ปากแหวนจะเลื่อนมาตรงกันเขาก็ระบุชัดเจนอยู่นะอ่าทีนี้ นะในการเรียนคุณก็เรียนมาเขาก็บอกอยู่ทีนี้เวลาที่ คุณประกอบเครื่องเข้าไปอย่างเช่นรถหม้อน้ำคุณเจอปัญหาน้ำดันคุณถอดออกมาทำการ อ่าปาดเสือปาดฝาบางทีปาดสองรอบสามรอบมันก็ไม่หายเพราะกำลังอัดมันเยอะ ถ้าคุณถอดสิบรอบคุณมิได้คว้านรถเขาสิบรอบเลยเหรอถ้าคุณถอดลูกสูบแหวนออกมาประกอบกลับเข้าไปแล้วควันมันไหลเยอะกว่าเดิมนะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นดราม่าหนึ่งเราจึงแนะนำท่านบอกให้ท่านไปเก็บประสบการณ์ในเรื่องของการถอดลูกสูบแหวนออกมาแล้วประกอบกลับเนี่ยนะถ้าท่านเคยทำรถหม้อน้ำแล้วท่านมีปัญหาเนี่ย นะอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ท่านได้คว้านให้เขาสิบรอบแน่แต่ทีนี้จากกรณีที่เรานะ ได้บอกไปนะว่าเวลาที่เราถอดลูกสูบแหวนออกมาเราก็จะมาทำการล้างอ่าเพราะว่าไอ้รูพวกนี้มันตันในแหวนลานเนี่ยมันติดคาร่อง พอแหวนลานมันติดคาร่องมันกวาดน้ำมันลงไม่หมดทำให้น้ำมันมันขึ้นมาเคลือบกระบอกสูบเยอะบวกกับกำลังอัดนะเวลาลูกสูบเลื่อนลงเนี่ยกำลังอัดอยู่ในท้องอ่างมันก็จะดันขึ้นมาใช่ไหมมันก็ดันน้ำมันเครื่องขึ้นมาหัวลูกสูบหรือว่ามาเผาไหม้มาห้องเผาไหม้ทำให้เกิดอาการควันไหล ทั้งทั้งที่ รถคันนั้น อาจจะเพิ่งทำเครื่องไป ปอกสูบดีแหวนดีนะ อ่านะครับเจ้าทีนี้นะครับในกรณีที่เขาบอกมาว่าไอ้ร่องพวกไอ้ไอ้รูน้ำมันพวกนี้มันตันเห็นไหมมันจะมีรูน้ำมันอยู่เนี่ยรูรูระบายน้ำมันทิ้งเนี่ยเวลามันกวาดลงมามันก็จะระบายเข้ารูพวกนี้แล้วก็เข้ามาข้างในแล้วก็ไหลลงท้องอ่าง เขาบอกว่าถ้ารูพวกนี้อุดตันก็คือแหวนมันพังไปแล้ว เนี่ย คำถามนะจ๊ะ เอฟ ซี ว่าท่านรู้ได้อย่างไรว่าแหวนมันพังก็ในเมื่อ ไอ้รูพวกนี้มันตันน้ำมันเครื่องมันขึ้นมาหล่อเลี้ยงลูกสูบแหวนกระบอกสูบได้เยอะ กว่ามาตรฐานกว่าปกติมันจะพังได้อย่างไร อันนี้ประเด็นแรกแล้วนะอ่านะครับประเด็นต่อมานะครับการถอดล้างลูกสูบแหวนเนี่ยนะครับ ทั้งทั้งที่รถทำเครื่องมาใหม่ทำไมมันถึงเกิดอาการควันไหลทั้งทั้งที่ทำเครื่องมาใหม่ทำไมถึงเกิดอาการควันไหลสาเหตุมันเป็นเพราะแบบนี้จะเล่าให้ฟัง ไม่ใช่ว่าคุณจะไปจับเขาทำเครื่องอย่างเดียวถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่า งานตรงนั้นน่ะทำออกจากร้านคุณไปสามเดือนปั๊บ สามเดือนเกิดอาการควันไหลทั้งทั้งที่น้ำมันเครื่องเขาก็ไม่ได้ขาดไม่ได้แห้งแล้วคุณไม่รับประกันเขาให้ให้เขาหรือคุณจะคว้านให้เขาใหม่ไหม คุณจะเอาตังค์เขาไหม อ่าคุณไปเก็บคุณเก็บไปคิดดีๆก่อนถ้างานงานเคสนั้นน่ะมันเป็นงานที่ออกมาจากร้านคุณ ทีนี้ นะเราจะเล่าให้ฟังเจ๊จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า สาเหตุที่ว่าทำเครื่องไปใหม่คว้านไปใหม่ๆเนี่ย แล้วทำไมมันเกิดอาการควันไหลอันนี้อันนี้ลูกเบรกนะเอามาอ่าใช้ในการถ่ายคลิปเฉยๆทำไมนะคว้านไปใหม่ทำเครื่องไปใหม่ถึงเกิดอาการควันไหลเพราะว่า ก่อนที่จะมาทำเครื่อง รถคันนั้นเครื่องหลวมเครื่องหลวมบางทีเติมน้ำมันอย่างเดียวไม่เคยเปลี่ยนพอมาถึงเราเราปล่อยแล้วมันออกมานิดเดียวแล้วเราก็ทำเครื่องคว้านให้เขาไป พอเราคว้านให้เขาไปอ่ะเราก็ใส่น้ำมันเครื่องตัวใหม่เข้าไปถูกไหม ไอ้น้ำมันเครื่องตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไปภายในเครื่องนี่แหละมันไปชะล้างตะกอน ย้ำนะน้ำมันเครื่องที่เราใส่เข้าไปใหม่นะอ่าอย่างเช่นนะ อย่างเช่นสมมุติว่าเครื่องปั๊บเนาะเราทำชุดบนแต่ว่าเราไม่ได้ผ่าเครื่องเราไม่ได้ล้างเราไม่ได้ อ่าเอาพัชชิ่งออยเข้าไปล้างไงต่อให้เอาพัชชิ่งออยเข้าไปล้างมันก็ออกไม่หมดอยู่ดีเมื่อเราใส่น้ำมันเครื่องตัวใหม่เข้าไป นะตะกอนเดิมที่มันค้างที่มันติดอยู่ตามผนังตามชิ้นส่วนตามรูน้ำมันต่างๆของเครื่องยนต์ถูกชะล้างลงมา ตะกอนพวกนี้ถูกชะล้างลงมาพอมันชะล้างลงมานะครับอ่าพอมันชะล้างลงมาเกิดอะไรขึ้นทีนี้ คุณจะเห็นได้ว่าที่เพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะมีไม่ว่าจะรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ บางรุ่นน้ำมันเข้ามาที่ก้านสูบตรงนี้ ใช้ก้านสูบสลัดน้ำมันเดิมขึ้นไปหล่อเลี้ยงกระบอกสูบ บางรุ่นมีออยเจ็ตฉีดน้ำมันเข้าไป ใต้กระโปรงลูกสูบเพื่อไปหล่อเลี้ยงกระบอกสูบเคลือบกระบอกสูบ ในเมื่อนะครับในเมื่อ ตะกอน ของเดิมที่มันตกค้างอยู่ตามเครื่องยนต์ของคุณเนี่ยมันถูกน้ำมันเครื่องชะล้างลงมาแล้วปั๊มน้ำมันเครื่องดูดขึ้นมาแล้วก็ฉีดเข้าไปตรงนี้ ที่กระบอกสูบแล้วแหวนมันก็รูดเพื่อที่จะกวาดน้ำมันลงมามันเขม่าพวกนี้ไอ้คราบโคลนตมเนี่ยมันก็ไปอุดตันร่องพวกนี้ ทำให้แหวนมันติดขัด พอแหวนมันติดขัด มันกวาดน้ำมันลงมาไม่ได้เพราะว่าไอ้แหวนก็ติด ไอ้ลูกไอ้ไอ้ไอ้รูพวกนี้ก็อุดตันรูข้างในเนี่ยมันจะมีรูสองชั้นเห็นไหมอ่ามันจะมีรูสองชั้นเนี่ยเนี่ยไอ้รูในร่องแหวนกับรูด้านนอกเนี่ย บางรุ่นจะบางรุ่นจะมีรูเฉพาะในร่องแหวนเนี่ยมันอุดตันมันกวาดน้ำมันลงไม่หมดน้ำมันก็ลอดขึ้นมาที่ห้องเผาไหม้ถามว่าแหวนเขาก็ดีปอกเขาก็ดีเครื่องเขาก็เพิ่งทำมาคุณจะ จับเขาทำเครื่องหรือ นะอ่าทีนี้รู้หรือยังว่าระหว่างร้านเจ๊กับร้านคุณร้านไหนน่าเข้ามากกว่ากัน อ่าแล้วยังมีหน้ามาบอกอีกนะว่า ระหว่างถอดลงมาล้างลูกสูบแหวนถอดลงมาถ้าปอกสูบอะไรดีหมดเนี่ย ล้างลูกสูบแหวน กับคว้านใหม่ห่างกันร้อยเดียวสองร้อยเขาบอกว่างั้นนะ มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็ถอดมาล้างผมก็คิดแค่ค่าแรงสองร้อยสามร้อยอ่ะเต็มที่นะ เต็มที่อ่ะตามนั้น แล้วถ้าคว้านใหม่ลูกสูบแหวนชุดหนึ่งเท่าไหร่เฉพาะลูกสูบแหวนเจ็ดร้อยแปดร้อย คว้านใหม่ผมต้องทำอะไรบ้างนั่นฝาสูบวาล์วผมไม่ทำหรือไง ระหว่างเงิน สองพัน อ่าตีไปซะทำชุดบน สองพันห้าร้อย กับถอดออกมาล้าง ใช้งบไม่เกินห้าร้อยคุณจะเลือกทำอะไรให้ลูกค้า อ่า คุณก็ต้องคุยกับลูกค้าก่อนว่าถอดออกมาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเช็คก่อนแล้วก็คุยกับลูกค้าก่อนว่าถอดออกมาแล้วในกรณีแบบนี้ล้างดูก่อนไหม อ่าถ้ามันไม่หายผมไม่คิดค่าแรงเพิ่ม ผมไม่คิดค่าแรงเพิ่มแต่ว่าให้คุณไปจ่ายค่าลูกสูบแหวนค่าคว้านอะไรก็ว่ากันไปคุณก็คุยกับเขาได้ คุณจะไปโลภมากอะไรขนาดนั้นนะสรุปแล้วร้านไหนน่าเข้ามากกว่ากันก็ไปพิจารณาเอาพิจารณาถึงประสบการณ์ของคุณด้วยก็แล้วกันเอาละคลิปนี้เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า